อ่ะจูดเบลพี่เจเขาสรุปเขายังไงจูดเบลเขาจะมาหรือยังหรือยังไงพี่
ก็จูดเบลตอนนี้เขากลับมาพักใช่ไหมล่ะที่ภูเก็ตเพราะว่านักบอลต่างประเทศอย่างล่าสุดก็นิโคลัสมิเคลสันก็ลงเครื่องมาแล้วนะเดี๋ยวก็คงจะมุ่งตรงไปที่พิษณุโลก
อืม ครับ อืม
เขาเป็นบ้านคุณแม่ใช่ปะล่ะช่วงนี้โปรแกรมลีกยุโรปมันปิดเขาก็กลับมาพงมาพักกันแล้วก็เตรียมไป pre-season ของเคสจูดเบลเนี่ยเอาจริงๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรอก
ครับ
นะตรงนี้ถ้าเขาจะทำเอกสารไว้ก่อนเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องยากแต่ว่าเอกสารสำคัญที่จูดเบลจะทำไม่ได้
อืม อืม
ในกรณีที่จูดเบล ยังไม่ตัดสินใจเล่นทีมชาติไทยคือเอกสารที่ต้องส่งให้ฟีฟ่าเซ็นคือ
อืม ครับ
ยืนยันว่าตัวเองจะเปลี่ยนทีมชาติ
อืมมาเล่นให้กับทีมชาติไทย
อันนั้นน่ะถ้าจูดเบลยังไม่เซ็นน่ะ คือคุณลงข่าวไม่ได้นะยังไม่สมบูรณ์วันนี้แค่ภาพถ่ายก็ยังยืนยันอะไรไม่ได้อันนี้คือไม่ใช่ว่าเฮ้ยโอ้โหทำไมขนาดนี้ไม่ช่วยเหรออ้าวเวลาทำงาน
ครับ
เอ เอฟ ซี ฟีฟ่าเขาดูเอกสารครับเขาไม่ได้ดูภาพถ่าย
อืม อืม
ฉะนั้นสำคัญที่สุดคือผมเชื่อว่านะวันนี้เงื่อนไขที่กล่อมจูดเบลได้ระดับหนึ่งคือการมาทำบัตรประชาชน
ครับ
อันนี้มันไม่ได้ผิดแปลกอะไรเพราะว่าถ้าเรายินยอมทำให้เขาเสร็จปุ๊บเนี่ยแต่บางประเทศอ่ะบางทีเขาไม่ได้ถือสองสัญชาติใช่ไหมล่ะถึงเวลาเลื่อนมันก็ต้องเลื่อนแต่ของไทยเนี่ย
อืม ได้ไหม
น่าจะได้นะ
อืม
เออคือคือมันต้องไปดูประเทศประเทศต้นทางที่ที่ที่อีกชาตินึงอยู่ด้วย
เจมส์ เบนเดวิสนะ
เบนเดวิส
กี่สัญชาติ
เบนเดวิสตอนแรกเขามีเป็นสิงคโปร์ใช่ไหมล่ะ
สิงคโปร์ด้วยเออ
อ่าแต่ว่าคราวนี้เขาน่าจะเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วมันไม่ใช่ปัญหาถ้าเป็นกรณีก็ต้องเป็นพวกนี้ไงชัปปุยไง
ครับ ครับ อ่ะ
ชัปปุยก็มีบัตรทั้งทั้งสวิตด้วยแล้วก็ทั้งที่ไทยด้วยซึ่งอันนั้นต้องดูว่าประเทศต้นทางคืออันนี้เป็นเรื่องของของกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องพลเมืองเราไม่ไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยบางคนเขายอมที่จะที่จะมาเล่นทีมชาติอันนั้นเป็นเรื่องของกีฬาแต่ในเรื่องของการใช้ชีวิตหลังจากที่เลิกเล่นเนี่ยคือยังไงเขาก็ไม่ยอมเสียสิทธิ์การเป็นพลเมืองที่ที่เขาอยู่มาก่อนใช่ป่ะอย่างของจูดเบลเนี่ยที่อังกฤษเนี่ยคือยังไงเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกอยู่แล้วเราต้องยอมรับความจริงว่าเขาโตมาจากที่นั่นนะครับแล้วก็เงื่อนไขสำคัญเนี่ยผมว่าจูดเบลทำบัตรประชาชนไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ามันไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับการที่เขาจะเล่นฟุตบอล
สวิต ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
อ่ากับที่ที่อังกฤษแต่ตอนนี้สำคัญคือเพื่อนเขาเนี่ยเริ่มไปหมดแล้ว หมายถึงว่าจะขึ้นชุดใหญ่ด้วยเยาวชนทีมชาติ ยู ยี่สิบเอ็ด ยังไปต่อแต่จูดเบลอ่ะ อ่าหลุดสำรวจแต่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาจะมีรายชื่อใน prelim นะ
อืม
prelim หมายความว่ารายชื่อที่เขามีการลงทะเบียนไว้อ่ะ เออยังมีอยู่นะ
อืม
ก็ต้องไปดูว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย เวลาจะเคลียร์กันเนี่ยมันต้องเอาเอกสารยืนยันว่าคุณจะเล่นให้กับทีมชาติไทยชัดเจน
อืม
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าเคนเนตดูเกิลที่อยู่กับบุรีรัมย์
อ่าบุรีรัมย์
ล่าสุดมีชื่อในห้าสิบคนออสเตรเลียอยู่นะ
อ้าว
หลายคนอาจจะไม่ไม่เข้าใจนะ
แล้วแบบนี้โควต้า
อ่าก็คือพอมันมีชื่อใน prelim แบบเนี้ยมันกลายว่าถ้าคุณจะไปถอนเนี่ยคุณต้องให้นักเตะเนี่ย เซ็นยินยอมความจำนงว่า คือเลือกเล่นทีมชาตินี้นะชัดเจนเปลี่ยนแล้วเพราะว่าการลงทะเบียนใน prelim เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับสมมติเขาถามมาในปั๊บผมเป็นโค้ชเขาส่งมาคุณจะไม่เห็นหรอว่าทีมชาติเรียก
อืม
คุณต้องรับรู้ว่าเขาเรียกแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากติดแล้วอ่ะคุณจะบอกเลยว่าผมขอถอดจากรายชื่อ prelim นะ
อืมอืม
ผมไม่เอาเลย
อืม
อ่ามันเป็นแบบนั้นนะครับคือของเทสจูดเบลเนี่ยเราไม่รู้เพราะว่า คุณเราเห็นข่าวอยู่ฝั่งเดียวคือฝั่งเรา แต่ฝั่งเขาเนี่ยเขาไม่ออกมาเคลื่อนไหวเลย
ครับ ครับ
อ่าฉะนั้นสำคัญที่สุดคือชัดเจนคือต้องเซ็น
อืม
เปลี่ยนนะเปลี่ยนการเล่นทีมชาติ ซึ่งล่าสุดเนี่ยอย่างพวกอ่าชลาลัมปูสชลาลัมปูสอะไรเงี้ยของ
อุทัย
ของอุทัยที่ย้ายไปอยู่บุรีรัมย์เนี่ยอันนั้นนะเขารู้สึกว่าเขาเซ็นแล้ว
อืม อืม
เขาเซ็นเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันต้องชัดอย่างนี้ก่อนมันถึงจะชัดเลยว่าเรียกมาเมื่อไหร่แล้วนักเตะจะมาให้มาเป็นเรื่องของนักเตะละเออนะครับ
อืม ครับ ครับผมนะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ